เงินได้อะไรบ้างที่ต้องเสียภาษีนะคะ40วงเล็บ1คืออะไร40วงเล็บ1คือเงินเดือนนะคะเป็นพนักงานประจำมีเงินเดือนนะมีค่าจ้างค่ะแล้วก็มีโบนัสนะคะแล้วก็มีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะคะที่ได้จากการทำงานประจำนะคะถัดมา40วงเล็บ2ล่ะ เงินได้จากหน้าที่ตำแหน่งงานค่าจ้างค่านายหน้านะคะ ก็คือเงินได้ที่เรามองเรื่องของผลสำเร็จงานเป็นผลสำเร็จของงานเป็นหลักก็จะอยู่ในบทเนาะอย่าง เซลล์เนี่ยก็จะต้องมีค่าคอมมิชชั่นเนาะค่านายหน้าบางคนอาจจะแบบอุ้ยเป็นนายหน้าขายอะไรดีค่านายหน้าที่ TikTok ก็จะอยู่ในนี้นะคะค่านายหน้าขายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ40วงเล็บ3ก็คือเงินได้ที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวกค่าลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเนาะ40วงเล็บ4ก็คือดอกเบี้ยเงินปันผลคริปโตนะคะ40วงเล็บ5เป็นเงินได้อะไรคะ เงินได้เกี่ยวกับการให้เช่าสินทรัพย์เนาะให้เช่าสินทรัพย์ให้เช่าตึกอาคารบ้านให้เช่าพวก co-working space ต่างๆ40วงเล็บ6นะคะเป็นเงินได้ที่เกิดจากวิชาชีพอิสระนะคะ วิชาชีพอิสระมีอะไรบ้างนะคะ1ค่ะกฎหมายก็คือเป็นทนายความเนาะ การประกอบโรคศิลป์นะคะก็คือแพทย์นะคะคุณหมอ วิศวกรรมนะคะสถาปัตยกรรมแล้วก็ บัญชีนะคะก็จะอยู่ใน40วงเล็บ6 40วงเล็บ7เงินได้จากงานรับเหมานะคะการรับเหมาเนี่ยเราเอาคนไปแล้วเอาของไปแล้วเราไปทำงานเนี้ยให้มันเสร็จสำเร็จเป็นงานงานหนึ่งเนาะถ้าไม่ใช่รับเหมาก่อสร้างมีอะไรบ้างอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นแบบเอ้ยรับเหมา ทำความสะอาดพวก big cleaning อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีคนเราต้องมีอุปกรณ์นะคะก็จะอยู่ใน40วงเล็บ7เหมือนกันมาตรา40วงเล็บ8คือเงินได้จากธุรกิจที่เกิดจากการพาณิชย์เกษตรกรรมอุตสาหกรรมหรือต้องไปดูอีกทีนึงค่ะไอตัวที่มันไม่เข้าข่ายประเภทที่1แล้วก็ประเภทที่7เนาะว่า มันไม่เข้าข่ายพวกนี้นะจะอยู่ในประเภทที่8พวกของรางวัลเงินได้จากรางวัลต่างๆอะไรค่ะเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ เรารู้แล้วว่าเอ้ยเงินได้เนี่ยเราอยู่ในประเภทไหนดังนั้นอ่ะอุ้ยที่คุณพลอยพูดมาทั้งหมดเนี่ย1 ถึง 7ฉันไม่มีเลยนะคะเราต้องไปเจาะแล้วว่าเอ้ยเงินได้ของฉันยังไงก็ต้องเข้ามาตรา8เพราะว่าสุดท้ายแล้ว40วงเล็บ8ก็เขียนว่าเงินได้ประเภทอื่นๆไอ้อื่นๆนั่นแหละทุกอื่นนะไม่ต้องไปดูว่าเป็นเงินได้ที่ต้องเสียภาษีหรือเปล่าต้องเอามาใส่